ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมนะคะ ถ้าสอบถามเรื่องเรื่องทำจมูกนะคะ หลังทำก็รู้สึกว่าโอเคมากเลยค่ะ แบบโอเคได้ดั่งใจที่ต้องการแล้วค่ะ ก่อนทำเหรอคะ ตอนแรกก็รู้สึกแบบกังวลนิดนึงว่าจะออกมาโอเคไหมดีไหม ก็มีการ search หาตามข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าคุณหมอท่านนี้ทำเป็นยังไง แต่พอมาทำแล้วรู้สึกโอเคค่ะ ตอนทำก็ไม่ได้เจ็บมากอะค่ะ สามารถทนได้อะค่ะ ทำไปแล้วก็จะมีอาการบวมอะค่ะ แต่ประมาณสัก สองสาม วันแล้วก็ยุบบวม ยุบพอยุบปุ๊บก็รู้สึกโอเค ตอนแรกตอนบวมก็รู้สึกกังวลนะคะว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหม มันจะเป๊ะไหม มันจะเบี้ยวไหม แต่พอแบบเออยุบแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นี่ก็รู้สึกโอเค สวยดีค่ะ สถานที่ก็รู้สึกว่าโอเคค่ะ สะอาดปลอดภัยมากพนักงานก็ต้อนรับดีค่ะ เหมือนมีความกังวลใจอะไรก็ ช่วยแนะนำทุกอย่าง อืม สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ